สวัสดีนะคะ Selamat petang ค่ะ Selamat petang สวัสดีตอนเย็นนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ รอบเย็นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งานรีดเมื่อวานคุณอันอันนี้คุณลูกค้าประจำเหมือนกันนะคะ ลูกค้าประจำเอาผ้ามาให้รีดนะคะ อ่าเมื่อวานตอนคืนได้แล้วอ่า เราก็เสร็จลูกค้าหมดแล้วนะห้าคนของของเนเน่ห้าคนช่วยกันสองคนพี่น้องทำกัน ก็เสร็จไปแล้วห้าคนส่งให้หมดทุกทุกคนละ แล้วก็ เอ่อ เมื่อวานลูกค้าประจำก็เอามาส่งให้นะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะรีดนะคะ ช่วยกันสองคนก็เสร็จเร็วค่ะเห็นไหมคะ งานรีด อันนี้ลูกค้าประจำเหมือนกันแต่คือเมื่อคืนลูกค้าไม่ได้มารับนะคะ เพราะว่านางติดงานอีเวนต์นะคะ ติดงานอีเวนต์ไม่ได้มานะคะ อืม วันนี้มีลูกค้าประจำเหมือนกัน ลูกค้าประจำเยอะค่ะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ไม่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 ได้โกหก คือ เอ่อซักซักมีงานซักผ้านวมนะคะ ชุดหนึ่ง แล้วก็ อ่าซักชุดทำงานซักรีดชุดทำงานก็มีซักอ่าซักผ้านวม เดี๋ยวทำให้นะคะ ไม่ซีค่ะ เนเน่ไม่ซีแดดค่ะ ว่าแดดจะไม่มีหรือมีอะไรอย่างนี้ ฉันอบแห้งให้ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าแบบว่าเลิศกับฉัน ฉันก็แฟร์กับลูกค้าจ้ะ นะคะ ลูกค้าเขาอุตส่าห์มาใช้บริการร้านเนเน่ซักอบรีด เนเน่ไม่ได้ คิดอะไรมากค่ะ คืออยากอยากลูกค้ามาอุตส่าห์มาใช้บริการที่ร้านเนเน่เนเน่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ นะคะ อืมเนเน่ไม่ซีอยู่แล้วเรื่องแดดมีไม่มีนะคะ พูดตรงๆเลยนะเอออบให้เลยได้ก็ได้ค่ะ <laughs> โอเคไหมคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณลูกค้าทุกคนที่แบบว่าเอ่อมาใช้บริการ ร้านเนเน่ซักอบรีดนะจ๊ะ นี่นะคะ เนเน่ชื่อเนเน่นะคะ เนี่ย คนนี้ที่ไลฟ์สดอยู่นี่คือ เนเน่นะคะ ชื่อเนเน่เราที่เกิดเวลาเนเน่ไม่อยู่ที่ที่คุณลูกค้ามาแล้วเนเน่ไม่ไม่เห็นเนเน่นั่นคือน้องสาวเนเน่นะคะ นะคะ ตัวจริงเนเน่คนที่ไลฟ์สดอยู่ค่ะ ตอนนี้คือเนเน่นะคะ เนี่ยค่ะ เนเน่ร้าน เนเน่ซักอบรีดจ้า โอเคนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เออ แล้วก็ โอเค โอเค แค่นี้นะ เดี๋ยวเนเน่จะไปทำธุระของเนเน่ก่อน ขอบคุณค่ะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกคนนะคะ คุณลูกค้าทุกคนนะคะ สุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ เนเน่ก็อวยพรให้ร้านเนเน่กิจการรุ่งเรือง เฮงเฮงปังปังเงินทองไหลมาเทมารวยรวยตลอดค่ะ เงินเข้าเงินเข้าเงินเข้าไหลทอง เงินทองไหลมาเทมาจ้า ขอบคุณค่ะ รำคาญไหมเนเน่พูด <laughs> โอเค ขอบคุณ